อ่ะสวัสดีพ่อเมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
เขา ให้
อ่ะสวัสดีครับนี่ว่ามาตามในทางคนพิเศษเด้อนะ
เป็นล้าน
ค่ะ
ว่าเอฟซีขอมาอยู่ว่าตามพ่อเมาให้แน่เลขล่าเราคือแม่นนะแท้
ค่ะ
งวดก้อนเนี่ยให้หมารวยเนาะ
ค่ะ
ก็ให้ให้งวดนั้นเนาะนี่
เออ เออ
แปดสามหกเจ็ดนะครับ เลขออก
นะ
สามตัวเลขวันนั้นน่ะ
ใช่ครับ
เป็นเจ็ด
เออนั่น
แปดเก้าหรือเจ็ดเก้าแปดนี่แหละ
อืม
เอฟซีว่าขอเพิ่นอีกแน่ท่าน
ค่ะ
เพิ่นคือให้แม่นแท้เลขเล่าท่าน้
โอ
เป็นแม่นอยู่ต้น
พ่อเขาเพ่
เออ
สองคู่นี่บ่
คือเย่
แม่น
แปดสาม
เย่เย่เป็นคนไทยจ้ะ
หกเจ็ด
ที่มันออกอันเจ็ด แปดเจ็ดเก้าแปดไหม
เจ็ดเก้าแปดจ้ะ
ที่เก้าแปด
อืมเห็นไหม น่ะ เอฟซีแล้วบอกว่าตามอีกแน่ท่านพ่อเมา
ที่เก้าแปดที่อย่างที่ออกไปเรื่องไทยขั้นดีเลยเออ ไปผู้ปีเบียมเป็นเหมือนว่ามีอันนี้เขาไปให้คุณปู่ก่อน
อืม
เออ
เอาวันนี้มาตามล่าแล้วคือเอาเนาะ
ผู้เบียมคุณปู่แม่
ค่ะ
ตามล่าก่อนเด้อนะครับ ไทยแล้วไงเขาเรื่องมันมันไล่มาเลย สองสองสาม
บางทีเขาได้เป็นยี่ปีเป็นยี่ปี
ถือว่าไปอีกทั้งหนึ่งเป็นสองสองห่างเลย
กูไปเรียนได้
ก็ถือว่าเราให้แม่นทั้งไทยทั้งลาวเด้อนะพอมา
ทีนี้ ไม่กิน
คนพิเศษเท่าเนี่ย
กินต่อ
อืมนี่ก็พามาตาม
เฮ้ย
แล้วเนาะเห็นเอฟซีขอมาหลาย
เนี่ย อืม
ตามให้แน่ว่าซั่นรับไปทางไหนว่าซั่น ตามหาบัดมือว่านเนี่ย
เออ
หาบ่พอว่านเนี่ย
เที่ยวไปเชี่ยอืม วักกินเหรอวะ เจ้าเนี่ย มันอยู่ที่กาย เขาเขา
มันเลขเพื่อนบ้านกับแปดเนาะ
แปด
ไปปลูกที่ แม่แบบ ทุกเทียนอยู่พร้อมเหมือนกันพอ ไม่ได้ ตัวที่เดียวดอก
เออเราขอเล่านะครับ
เออ
ให้เราทำการ
จอไม่สบายที่
อัญเชิญกัน อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน
มันเรื่องพ่อเลี้ยวคุณไม่ว่า เออ
<laughs> เราพนมมือแล้วก็จะขอตัวเนาะ
เพื่อให้ เออวันนี้วันสันวันดีวันสีตังตังวาน
อัน
เออเอ้ยจี ก็เป่าเลี้ยเลยวิ่งไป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 ว่างไปว่างไปยังไม่เงี้ย ว่าต้องไปเจ็บเลยรอบมึงไปจริง แม่ไปเจ็บยังไง
พ่อเมา
เออ
พัตตาสาย
ไม่ต้องเจออีนั่งกะจีวะ
เจ้
สามสี่เชลพี
โอ้ยอะไรเลขเล่าน้ำเนี่ยมือเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวก็เออเออเดี๋ยวก็ได้อยู่หลังเดี๋ยว
ตัวไหนตัวไหน
ตัวปัญจากำอือตัวหนึ่งเด้อ หอยแบบว่านี่เลยเนี่ย อือคนแบบที่บันปีไป
เลขเล่าออกตัวไหน
เดี๋ยวก็ออก เออมันเจอจองเออ แล้วเอาคุณเออคุณจอ
อ่าทำพิธีก่อน
ยังไม่ได้ก็ พันแล้วกูมีเออ เออเดี๋ยวตัวบ่ได้
เขาก็ฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราสิบอกหรอก
ตัวบ่ได้บ่ตัวยักษ์เสีย
เลขอยู่ไส
ที่เนี่ยที่จิบต้องมา สองแสนนี่ว่าเดี๋ยวไปข้อมันมี คือว่า
พ่อเมา
เออเออ
อยากได้เลขเล่าน้ำได้มื้อเนี่ย
อย่างเรานั่ง
เอฟ ซี ขอเลขเล่าเนี่ย
เออหนูไปขอกับมัน
ได้ตัวไหนเลขเล่า
มันเป็นบอกแค่นี้แล้วมันเป็น นี่ปลาคือว่า เออผมว่ามันเป็นอะไร
เอาเลขเล่าเดี๋ยวจะไปเศร้ามันรีเลย
เออ
ให้เจ้าเด้อ
บอกน้อยเขาก็เรียกไว้อย่างนี้ก็บอกหินพื้นเนี่ยที่เชียงชี
เออเอาตัวไหนตัวไหน เอาให้หมอรวยได้เร็ว
เป็น ที่มาเออเรียกเล่า
ขอเล่าเด้อ
ไม่เป็น ถ้าว่ามูอันนี้เราก็ สามแสนสี่แสนอยู่ที่มีมันมีเจ็ดพันสาม นี่ร่วมกันเลยคุณถามเลย
อยากได้เลขอยากได้เลขเอาเลขตัวไหนเลขจอง
นี่นี่เออเออ
เอาว่าเอาซื้อก็ได้
เรียกว่ามี เก้า ศูนย์สี่
นั่น
เออ
อา
ไปแล้ว
สามเหรอที่เอออืม
อือ ๆ
เออสามพันสี่เก้า
เก้า
พันห้า
เก้าศูนย์สี่แล้วเราว่าสามตกท้ายเลย
เออ
เก้า เก้าศูนย์สี่ได้ยินอยู่
อืม
สี่ศูนย์สี่สี่อยู่เครื่องอยู่ลางเนี่ย
นี่ค่ะ
หูเก่าเก่าจี้ที่เห็น
เก้าศูนย์สี่
เออ หัวไอ้
แล้วคนได้ยินว่าสามน้องคนเนี่ย
ได้ยินอยู่ เก้าศูนย์
อืม
เออ
สี่
การจะเป็น
อิหยัง สาม <chuckles>
เรา
เพิ่น
เขาเรียก
เราเก้าศูนย์สี่แล้วเราก็ว่าสาม
ไปให้
ติ
เออ
ห่างกันได้หนึ่ง
แค่เก้าตัว
เขาอาจจะเล่น
เออเก้าเดียวก็ได้
เก้าศูนย์เนาะ
ก็จะยังไปยังกลับ
เก้าศูนย์
ไม่ดูแล้วล่ะเธอ
ศูนย์สี่
ก็ ต้องงอเออ
เก้าสี่
อาจารย์มันนี่มันขึ้น
ขันสี่สามเนาะ
แล้วก็
เพราะสี่สามแล้วว่า
เออก็จะติดตัวนี้อยู่ที่ใครเดิน
พ่อหลังมึงนะ อืม แต่ว่าตัวที่แน่ๆแล้วเราหนึ่งยินชัดเจนเลยเก้าศูนย์สี่ตัวเดียวนะไม่ตื่นเนาะ
เออ เออท่านบอกละ
อืม
เอาเงี้ย อยากเอาใครดีตรงไหนเออเอาหยาไปตรงว่าก็ได้
เอา ทีละคือว่าไปนอนเนาะไปคำนวณ
มาใจร้อน ไปเหรอเออไปเลยเต้า เอาถูกเลย เออ
โอ้ยเราเขาว่าเท่าเนาะก็รีแล้ว
เอาเออได้อยู่
เอาตามนี้ได้อพี่น้องเนาะ
เออ
ชัดเจนแล้วเด้อครับพอมาบอกเลยเด้อนะครับเก้าศูนย์สี่เนาะ
เออเออ
พ่อบอกศูนย์สี่แล้วมันเลยว่าสาม
ค่ะ
ก็เลยเอาสามมาให้น้องหาเป็นเลขสี่ตัว
เก้าศูนย์สี่
หาเป็นเลขสี่ตัวเนาะ
ค่ะ
ก็เลยกันให้ลงให้เป็นเก้าศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็เก้าสี่สี่สามตัวกันเด้อนะครับ
เนาะ เอาไป ไปไป ไปไปนั่น
ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับสำหรับในทางของพ่อเมา
ค่ะ
คนพิเศษ
เช่นเออ
บอกชัดแจ้งแดบแจ๋เลยคือเก้า
ที่เจ้าบ่กินว่าเบิ่ง
ศูนย์สี่เด้อนะครับเพิ่นบอกคักงวนเนี่ย
บ่บังว่าอืมเออไปไป
ก็ลองเบิ่งขอเป็นเล่าเด้อนะครับ
ค่ะ
เก้าศูนย์สี่
อือฮึ
ถือว่า
ตัวอย่างที่ว่าจะหาไม่รู้
อาชี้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 นะตัวไหนยอง
เออ เก้าศูนย์สี่สี่ศูนย์สามเดี๋ยวจะหน่อยที่ยอมไหม
อาชี้นะตัวไหนยองเอ้า อาชี้นะออกตัวไหนมาเมา
ที่ดีครับ
ตัวมันสิออกชี้นะ
เออ
ชี้นะ
ที่ให้
อ่าชี้ให้ตัวไหน
มันสิ้นเดือนหาคนปูซะเถอะ
สีเด่นเป็นคนปู
คน คนผีทะเล
อาชี้ชี้นะตัวยองตัวยองไหม
เออ ตามเออ
ตำหยัง อ่านออกว่าตำ
มันละป่วยเขามันสามเดือนปลาที่มามันเสือ
อาชี้ชี้ตัวออกตัวไหนเลขเลขออกตัวไหน อ้าวเข้าสี่พี่น้องศูนย์สี่
เออ
อ๋อศูนย์สี่สี่สองเดียวอ้าว
ผมก็เลยละ โอ้
เก้าสี่ศูนย์สี่คนสี่
ก็ที่ดูจีเออ
มันสี่ตัวใดมาค่ะ
เก้าสี่ศูนย์สี่
ไม่ใช่นั่นนี่
เก้า
วงเลยเป็นตัวอืม
เออรอเมีย
เก้าสี่ศูนย์สี่
โอ้ยน้องว่าเออเออเออได้เลยจะมาเขา
แม่นแล้ว ได้อยู่
เออก็ที่จีตัวมาฉีดเขาเนี่ยอ่อน
อืม
อืม
นั่นไหม เออ ก็ที่จี
เอาชัดเจนชัดเจนกันได้อพี่น้องนะครับสำหรับ
โอ้ยสูงเอ้ยโอเคนะ
พอเมาให้เฮา เนาะ
เออ ไม่รู้ไม่อยากบอก
สี่พ่อมาตัวได้สิออกว่าซั่น
อ่าพวกเราเหรอเออ
สี่ศูนย์สี่กับเก้าสี่
ที่ที่เขาที่น่ะไอ้คืออืมนะ
อืม
แล้วก็ เออ อืม
อ่ะชวนตัวเลขเฮา
เพราะอย่างเป็นเนี่ยเรากันเนี่ยจะเศร้าไม่เศร้าเก
เอานำมาสี่แล้วเด้อนำพอเมาคนพิเศษเฮา
ที่ไหน
เปิดให้เป็นเก้าศูนย์สี่นะครับ
โอ้ย
ตัดให้เก้าศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็เก้าสี่สี่สามตัวกันเนาะ
ผมนี่ มันก็
แต่ว่าเราบ่
เยอะ
สี่ให้ดูดูหันน่ะ
ค่ะ
เป็นศูนย์สี่กับเก้าสี่เด้
ค่ะ
เออ
ก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับแนวทางของ
ไปเรื่อยๆผมจะไปร่วมเลยไปนี่
พอเมาคนพิเศษเด้อนะครับก็ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ
เออ อย่าลำเออ
เอฟ ซี คอมเมนต์ขอมาหลาย
ค่ะ
งวดก้อนนี่โอ้ยให้ไทยมาเลยเป็นสองสองสาม
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็พูด
เดี๋ยวเขาไปไทยบ้านเมียนมาดวงมันจำได้ปะ
แต่ว่าแหละผู้ใหญ่
จำได้
สองสองสามเนาะ
เจ้าเห็นไหม
ไปบอกอีกช่องหนึ่งสองสองหาเลย
เออไป
รู้สึกว่าเป็นสามตัวตรงเลยพวกนะครับ
เห็นหน่อยไปแค่
อ่า ติดตามดีๆนะครับสำหรับเลขพอเมาแม่นเด้อนะครับ
เออ
วันนี้ขอเล่าน้ำเล่านะครับแล้วว่าเก้าศูนย์สี่นะครับเด้อนะครับ ตัวเพันสี่ว่าเพัน
ที่ใจหลงมาให้เอาที่ไปให้
ว่าสิออก เพันสี่สี่ศูนย์ครับเก้าสี่เนี่ยแหละ
เอาที่สิไป
ไก่โชคให้หมาน้ำพอเมาคนพิเศษเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่พอเมาแบ่งปันเด้อนะครับโชคให้หมานครับ
เออ ที่ไปเยอะที่ไป